จากพระอัจฉริยภาพด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ก่อเกิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินับพันโครงการที่สร้างความผาสุกสู่ปวงชนชาวไทยตลอดมา วันนี้เราทุกคนในสำนักงานนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติ สบอช ขอก้าวเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทเพื่อขับเคลื่อนการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ ด้วยภารกิจในการรวบรวมข้อมูลจากทุกภาคส่วนพร้อมทั้งเชื่อมโยงเครือข่ายให้เป็นไปอย่างมีเอกภาพ ภายใต้แนวทางการบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริ เพื่อให้เราทุกคนได้มีน้ำใช้อย่างสมดุลทั้งด้านคุณภาพและปริมาณ มาร่วมกันดูแลฟื้นฟูและใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าเพื่อการจัดการทรัพยากรน้ำที่มั่นคงและยั่งยืนตลอดไป ร่วมส่งเสริมการจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนตามแนวพระราชดำริโดย สบอช.